สวัสดีค่ะ12ราศีค่ะราศีเมษธาตุไฟค่ะ เดือน มิถุนายนค่ะปี 2566 นะคะ ดาวที่ย้ายค่ะดาวอาทิตย์ ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนสัชชะในเรือนพุธวันที่ 15 มิถุนายนตามมาด้วยดาวพุธย้ายอยู่ในเรือนพุธสัชชะ เพื่อนการงานการสังคมการค้าการเดินทางค่ะพุธในเรือนพุธ เกษตราธิบดีนะวันที่ 18 มิถุนายนนะคะ ดาวย้ายพบกับดาวอาทิตย์คู่มิตรประสบการณ์ค่ะในเรือน การค้าค่ะมีการงานการสังคม ที่สดใสนะคะ อาทิตย์ราชาโชคบุญเก่าค่ะและ ดาวพุธเกษตรเกิดความมั่นคงนะ ว่าที่ผ่านมาได้สร้างบุญบารมี อะไรไว้บ้างนะคะ เพื่อ การเปลี่ยนแปลงไปสู่การงานการสังคมที่สดใส มาเริ่มกันเลยค่ะ ชาวเมษและเองเลยค่ะ ฟ้าผ่าเปี้ยงสายฟ้าแลบนี้มีการเปลี่ยนแปลงโดยกระทันหันไม่คาดฝันนะคะ จบสิ้นไปนะในเรื่อง นะเรื่องเก่าๆนะคะ ดาวอังคาร อ่อนกำลังค่ะมี ความหมายว่านิดนะนิดก็คือนิดหน่อย อ่อนน้อมถ่อมตนนะ ในความมั่นคง กับหุ้นส่วน อ่อนกำลังนะคะ จบสิ้นไปสิ่งเก่าๆนะ วิตกกังวลนะคะ หน้าตาเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับ เดือนมิถุนายน เกิดการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงแล้วดีมุ่งไปที่ ผลงาน ร่วมกัน หาการเงินรายได้นะคะการเปลี่ยนแปลง จะทำให้ ชีวิตกับหุ้นส่วน เกิดการโยกย้ายย้าย อะไรโยกย้ายการงานนะคะมุ่งไปที่งานไงอย่าไปคิดเครียดกับเรื่องเก่าๆ กินไม่ได้นอนไม่หลับ พลังความคิดวิตกกังวลนี้อดีตจบไปแล้วค่ะอยู่กับปัจจุบันค่ะอนาคตยังมาไม่ถึง สมปรารถนาค่ะขยายผลงานออกไป นะไม่มีอะไรที่มั่นคงแน่นอนมากไปกว่าการลงมือทำสร้าง การงานอยู่กับปัจจุบันค่ะ การงาน ได้ลาภใหญ่เลยค่ะ มาให้ตนเองได้บริหาร จัดการไปสู่เป้าหมายความสำเร็จนะคะมุ่งไปที่ เป้าหมายค่ะไม่ใช่คนหรือข้าวของนะคะ ความหวังจะเกิดขึ้น กับการงานค่ะไม่ประมาทค่ะชีวิต ความ แน่นอนความมั่นคงแน่นอนนะไม่มีอะไรค่ะถ้าหนทางของชีวิตเราดำเนินไปด้วย อยู่กับสิ่งสาระไร้สาระเราก็ไร้สาระ แต่ถ้าเรามุ่งไปที่ตัวเรานะคะเราก็จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่นะคะ อดีตนะคะเมื่อเดือนพฤษภาคม ได้เรียนรู้อะไรบ้างนะ ก็ได้เริ่มต้น อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารที่น่ารักนะคะ เป็นที่พึ่งให้กับชาวเมษนะได้เดินหน้าได้จ่อหาลาภผลเล็กๆน้อยๆมีลาภผลฟลุกๆร่วมกันกับบริวารนะร่วมการงานขยายผลออกไปนะก็ได้ เรียนรู้อะไรใหม่ๆงานทางด้านการค้าศึกษาใฝ่รู้ทั่วไปงานเปิดหลักสูตรออนไลน์คอร์สสั้นๆก็ใช่ร่วมกันกับบริวารที่ศึกษาชอบเรียนรู้ใฝ่รู้และนำผลประโยชน์การเงินมาให้นะคะ move on ไปข้างหน้าค่ะร่วมกันกับบริวารคนอ่อนวัยและในวัยหนุ่มสาวไม่ต้องรีบร้อนนะมุ่งพุ่งไปค่ะทะยานพุ่งไปก็ความคิดภายในใจก็จะทำให้ตนเอง รู้สึกกระฉับกระเฉงนะคะ มุ่งไปที่ปัจจุบันการงานค่ะ สรุปแล้ว อันนี้ คนมีคู่ก็มีบุตรร่วมกันได้แต่งงานยั่งยืนอยู่กันจนแก่จนเฒ่านะเป็น เนื้อคู่กันค่ะ ได้พบกับคนที่รักจริงหวังแต่งสดใสมีบุตรร่วมกันนะคะ อาทิตย์ราชาโชคมีโชคดังราชา อันนี้ถ้าไม่ได้เป็นลูกครึ่งก็ หน้าตา น่ารักน่าเอ็นดูนะคะ อาทิตย์ปุตตะ นะอยู่ในเรือนสัจจะมีสัตว์เลี้ยงแสนรักร่วมกัน อาทิตย์ราชาโชคพบกับดาวพุธเกษตราธิบดี มีความ มั่นคงเปลี่ยนแปลงไป สุขภาพแข็งแรง หน้าตาสดใสเบิกบานเหมือนดุจดวงตะวันยิ้มแฉ่งนะคะ นำพาให้ตนเองมีสุขรุ่งเรืองได้ลาภ อยู่ที่ปัจจุบันนะในเดือนมิถุนายนจะมี สุขภาพที่แข็งแรงสดใสเบิกบานฉลองความยินดีในสิ่งที่ตนเองมีร่วมกันกับบุตรหลานบริวารของตนเองและก็คนรัก ได้พบคู่ค่ะ ส่วนคนโสดนะ นี้ต้องจริงจังกับชีวิตไม่ล้อเล่น นะ ไม่ทำอะไรไร้สาระนะคะหงุดหงิด เจ้าอารมณ์นะคะถ้าเปลี่ยนแปลงได้คนโสดก็จะได้พบกับการ เปลี่ยนแปลงนะคะอย่าประมาทกับหนเดินหนทางของชีวิต เรา จะต้อง สามารถ ดูแลตนเองมีความหวังที่ตนเองไม่วุ่นวายไม่โกลาหลวุ่นวายที่อารมณ์ตัวเองค่ะ อารมณ์ต้องมั่นคงค่ะจึงจะ ทำอะไรได้ขยายผลเติบโตต่อไป อันนี้ ให้ใต้สำรับนี้นะคะ เป็นของแถมค่ะ The Sun นะโครงการลงทุนผลิดอกออกผล มียศศักดิ์ตำแหน่งนี้สดใส งานทางด้านประสบการณ์วิชาความรู้ จะนำพาให้มีการงานการสังคมที่รุ่งเรือง เป็นงาน ประสบความสำเร็จ เป็นที่รู้จัก ได้พบกับคู่ ที่มาเกื้อกูล ในสิ่งที่ตนเองลงมือทำนะคะ มีคู่ ดูแลนะ ที่ตนเองทำการงานอาชีพมุ่งหาลาภผลค่ะ อันนี้ อนาคตไม่ไกลไม่ไกลนะไม่ประมาทค่ะเพราะหนทางเดิน ผู้คน ไม่ค่อยออกมาจับจ่ายเราไม่ประมาทดูแลผลงานของเราไว้นะคะ ให้มีอะไรที่มั่นคงแน่นอนเท่ากับหน้าที่ที่เรารับผิดชอบ อันนี้ ชาวเมษควรมีมากกว่าหนึ่งงานนะคะ งานทางด้านศิลปะ งานทางไกลงานออนไลน์ หรืองาน ที่ คู่อีกฝ่ายมาสนับสนุนพึ่งพาอาศัยได้ คู่ นำพาให้ชีวิตได้พบกับ การมีเรี่ยวแรงกระตุ้น ได้พบกับคู่ที่มีการเงินดีค่ะได้พบกับคู่ที่ดีค่ะ อันนี้ก็ได้พบรักกับ ท่านสวสูงวัยนะคะดาวเกตกระตุ้นในตำแหน่งของปุตตะ คนมีคู่ก็ได้พบกับคู่มีเกณฑ์ เป็นคนผ่านร้อนหนาวมานะคะ ผ่านประสบการณ์ มีสัตว์เลี้ยงแสนรัก มาร่วมสนับสนุนการงานการสังคมให้กับชาวเมษ ให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นี่ในเดือน กรกฎาคมถัดไปให้ รับทราบอนาคตอีกนิดหนึ่งนะคะเมื่อเราไม่ประมาทนะ มีคู่อุปถัมภ์ค่ะ เขามาเพื่อเราได้ค้นหาความสุขสงบสุขได้ในเล่าค้นหาได้ที่ตัวเราเองนะคะหามุมสงบเพื่อ ศึกษา เพื่อต่อยอดการค้าหรือเราได้ อยู่ใกล้ชิดกับคนรัก ก็ได้เรียนรู้สัจธรรมความจริงที่เราดิ้นรนไขว่คว้าไม่ใช่ความทะยานอยากได้อย่างอยากเป็นนะคะแต่มันคือความสุข สุขใดไหนเล่าค้นได้ที่ตัวเราเองไม่ใช่ภายนอกอันนี้ก็จะได้ รบกับผู้คนภายนอกเราก็แพ้นะคะ ไปเกี่ยวข้องกับผู้มีบุญบารมีเหนือกว่าเราก็มีแต่ความวุ่นวายของจิตใจ เข้าหันกลับเข้ามาที่ตัวเราเองค่ะ คู่ ได้พบกับคู่ที่ มีความสุขสงบนะคะได้แบ่งปันประสบการณ์ร่วมกันกับชาวเมษ ส่วนคนโสดก็ยังคง อย่าประมาทกับการเงินผลประโยชน์รายได้ตอบแทนนะคะต้อง เดินหน้าบริหารการงาน มีโครงการศึกษา ที่จะได้เรียนรู้ว่าที่เราดิ้นรนนั้น ไม่ใช่ ความ อยากใดๆทั้งปวงนะต้องพอใจพอเพียง สันโดษบำเพ็ญ ตบะนะคะ เราก็จะได้รู้คำตอบค่ะ ให้กับทั้งชาว เมษทั้งคนโสดและคนไม่โสดแล้ว สุขใดไหนเล่าจะเท่าความสุขสงบค่ะ ถ้า ชอบในแบบสไตล์ของอ Yui ก็ติดตามแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนสม่ำเสมอนะคะโชคดีมีความสุขค่ะ